สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 หรือ 2024 นั่นเองนะคะ ก็จะทำนายโดยภาพรวมนะคะ ฉะนั้นทุกท่านดูอย่างมีสตินะคะ เพราะอันนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมคือ general reading มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็ตามแต่ แต่ถือว่าตรงนี้เป็นการทำนายภาพรวมคือกว้างนะคะ ขอให้คุณดูเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาของตัวเรานั่นเองนะคะกิ่งฟ้าถือว่าทำคลิปตรงนี้คุณเข้ามาดูไม่เสียตังอะไรนะคะ ฉะนั้นก็ เป็นคลิปที่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะได้รับพลังงานดีๆ หรือกำลังใจดีๆ หรืออะไรที่เป็นข้อคิดหรือข้อเตือนกิ่งฟ้าก็จะเตือนลงไปในคลิปนะคะ แล้วแต่พลังงานไพ่ที่กิ่งฟ้าจิตสัมผัสกับตัวไพ่ได้นะคะแต่สำหรับท่านใดที่อาจจะมีดราม่ากับกิ่งฟ้าในเรื่องของการที่กิ่งฟ้าเป็นคนพูดเร็ว ต้องบอกแบบนี้นะคะ บอกเป็นประจำทุกคลิปเลยว่ากิ่งฟ้าเป็นคนพูดแบบนี้มาตั้งนานหลายปีแล้วนะคะ ซึ่งมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แต่ปุ่ม YouTube มันมีนะคะเขาเรียกว่า playback speed หรือว่าเป็นปุ่มปรับความช้าความเร็ว สามารถไปกดได้นะคะ ด้านมุมขวานะคะของ YouTube แล้วคุณเองก็ปรับเลยว่า คุณบางคนเนี่ยหลายคนเยอะมากๆ เปอร์เซ็นต์คือ 80% ยังฟังกิ่งฟ้าเพิ่ม speed ขึ้นไปอีกก็มีเยอะนะคะ บางท่านอาจจะลด speed ก็แล้วแต่เรานะคะ ฉะนั้นตรงจุดนี้ขอให้งดดราม่า no drama เกี่ยวกับเรื่องตรงจุดนี้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากเป็นดูดวงรายปีนะคะ กิ่งฟ้าได้ลงทั้งดวงรายปีประจำปี 2024 เป็นดวงโดยภาพรวม ดวงรายเดือนแบบนี้ก็ยังทำอยู่ต่อไปนะคะ จะมีทั้ง 12 ราศีแล้วก็ 12 นักษัตริย์นะคะ สามารถไปคลิก playlist หรือว่าลิงก์ด้านล่างที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใต้คลิป YouTube อันนี้ได้เลยนะคะโอเคค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ หรือเมถุนนะคะ ประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2567 หรือ 2024 นะคะเรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ว่าดวงชะตาของชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ Generosity Healing Page of Pentacles Knight of Wands Queen of Wands Ace of Swords Justice Four of Wands Ten of Swords The World The Chariot The Hangman Nine of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Temperance ราศีมิถุนนะคะในเดือนนี้ของคุณเนี่ยจะเป็นเดือนที่ มีคนคอยช่วยเหลือคุณแต่ในเวลาเดียวกันคุณอาจจะไปช่วยเหลือใครก็เป็นได้มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเราช่วยเหลือเขาเขาช่วยเหลือเรา แล้วรวมถึงเหมือนกับว่าเราได้รับความรักที่เต็มเปี่ยมมากๆบางคนอาจจะได้รับความรักจากครอบครัวบางคนมีสามีมีภรรยาอยู่แล้วบางคนอาจจะมีคู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะแปลว่าได้ความรักมาจากเพื่อนฝูงจากคนรอบข้างกัลยาณมิตรคนทำงานด้วยเจ้านายลูกน้องอะไรเงี้ยเป็นได้หมดคือมันจะเหมือนมีการแบ่งปันมีการช่วยเหลือกันการเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นในเดือนนี้นะคะถือว่าเหมือนเป็นหนึ่งมีความสามัคคีในลึกๆเกิดขึ้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่ในเวลาเดียวกันคุณเองก็จะมีความรู้สึกเบื่อในสิ่งที่คุณทำก็ได้หรือมันอาจจะแปลว่าฉันอยากจะเดินทางฉันอยากจะท่องเที่ยวฉันอยากจะไปเปิดหูเปิดตาอยากพักผ่อนหย่อนใจควรทำถ้ามีเวลานะถ้ามีเวลาบางคนบอกว่ามีเวลาค่ะอาจารย์แต่ตังค์ไม่มีค่ะ <laughs> อย่าไปพูดแบบนั้นค่ะอย่าไปพูดแบบนั้นนะคะถ้ายิ่งพูดแบบนั้นมันยิ่งจะไม่มีนะคะแค่มองว่าแค่ว่าบางคนบอกว่าไม่มีไม่เป็นไรก็เหมือนดูทีวีดูหนังดูซีรีส์นอนอยู่ ในบ้านในคอนโดสถานที่พักอาศัยคุณก็ได้อะไรเงี้ยคืออะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเรามีความสุขจรงใจมีความสุขผ่อนคลายสมองจงทำสิ่งนั้นนะคะอย่าหาทำสิ่งที่มันทำให้เครียดแค่นั้นเลยนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่าคุณเองต้องเหมือนร่างของคุณอะร่างกายของคุณมันต้องการการพักผ่อนทั้งจิตใจแล้วก็ ร่างของเรานะมันเหมือนบางทีมันเหนื่อยล้าจากบางสิ่งบางอย่างจากที่แบบเราอาจจะเจอสถานการณ์อะไรต่างๆมาบางคนทำงานเรียนเยอะบางคนหาตังค์อะไรอย่างเงี้ยมันแบบเหนื่อยนะคะเหนื่อยทั้งใจหรือกายต่างๆเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นบางคนอาจจะเดินทางเพื่อแบบย้ายจะถิ่นฐานไปเลยหรือไปอยู่ต่างประเทศไปเลยหรือบางคนอยู่ต่างประเทศกลับมาไทยอะไรเงี้ยเป็นได้หมดมันจะมีเหมือนการโยกย้ายต่างๆการเดินทางอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะแบบเพราะว่าอันนี้คือสำหรับชาวราศีมิถุนจะมีการเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศเยอะหรือว่าพวกสื่อออนไลน์ความทันสมัยเทคโนโลยีจะยิ่งดีในเดือนนี้นะคะเพราะว่ามันเหมือน มีพลังงานของการต่างประเทศเยอะหรือออนไลน์เยอะมากพอสมควรนะคะ ใครที่ทำอาชีพพวกแนวผดุงความยุติธรรมต่างๆทำงานในแบบพวกศาลทำงานในแบบข้าราชการหรือว่าเป็นงานอีเวนต์จัด wedding อะไรพวกนี้อันนี้เป็นต้นนะหรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องเจาะทิ่มแทงอย่างเช่นหมอแพทย์พยาบาลหรือว่าใช้อุปกรณ์ต่างๆที่แบบเป็นของมีคมอย่างเช่นเชฟเป็นต้นนะคะหรือการเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่นะคะจะค่อนข้างดีเป็นพิเศษหรือเป็นอาชีพที่อาจจะเป็นอาชีพและช่วยเหลือในคนอื่นในเวลาเดียวกันหรือบางคนอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตาย อย่างที่กิ่งฟ้าบอกเพิ่งพูดไปหมอแพทย์พยาบาลประกันอะไรพวกนี้เป็นได้หมดเลยนะคะจะค่อนข้างดีหรือของกินของบริโภคเครื่องดื่มต่างๆนะคะจะดีเป็นพิเศษนะคะแต่อาชีพที่กิ่งฟ้าอาจจะไม่ได้เอ่ยไปทั้งหมดนะคะคืออาจจะอยู่ในโหมดนี้เดี๋ยวบางคนกิ่งฟ้าอาจจะเอ่ยไม่หมดก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะเพราะอันนี้ที่กิ่งฟ้าเอ่ยไปอาจจะดีมากกว่าปกติแต่ไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นที่ทำสุจริตไม่ดีนะคะดีถ้าเราทำอาชีพสุจริตไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิดศีลธรรมไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวดีแน่นอนเพราะว่าเอาตรงๆนะพูดเลยกระซิบเลยค่ะดวงขึ้นนะคะแต่ที่ไม่อยากพูดเยอะเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะหลงระเริงฉะนั้นยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะคะฉะนั้นดวงช่วงนี้จะค่อนข้าง ขึ้นค่อนข้างขึ้นทะยานอยู่นะขึ้นไปในทางที่ดีด้วยนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่กลับมาแก้ไขด้วยนะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างวนกลับมาให้เราแก้ไขมันอาจจะมีอะไรที่เราต้องฝ่าฟันบ้างมีอะไรที่เราจะต้องแบบปาดเหงื่อบ้างแต่สุดท้ายอ่ะมันเหมือนคุณทำแล้วสำเร็จอะค่ะฉะนั้นจะไม่เสียแรงเปล่าอย่าคิดว่ามนุษย์เราทำอะไรแล้วมันไม่เหนื่อยมันเหนื่อยเป็นปกติให้มองเป็นเรื่องปกติให้ได้ปรงให้ได้สัจธรรมค่ะมันเป็นแบบนี้นะคะอย่าไปคิดว่าโอ๊ยเหนื่อยดวงเรื่องนี้เนี่ยทุกคนเหนื่อยหมดไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะโอเคนะแล้วก็บางท่านอาจจะมีข่าวดีงานมงคลหรือว่างานวิวาห์อาจจะเป็นของตัวเราเองหรือของเป็นการร่วมงานของผู้อื่นหรือว่าอาจจะมีงานบุญเกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะ อีกหนึ่งอย่างจะบอกว่าอย่าไว้ใจคนมากเรามาระวังเรื่องการโดนหักหลังการโดนโกงนะคะหรือว่าการที่มีคนพูดเท็จอะไรบางอย่างนะคะให้เราฟังบางสิ่งบางอย่างกิ่งฟ้าถึงบอกว่าอย่าไว้ใจทุกคนจะทำอะไรร่วมกับใครต้องมีสัญญา อย่าไปซื้อของสุ่มสี่สุ่มห้าที่เราโดยแบบเราไม่ได้ดูแบบว่าความไว้ใจมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ถ้ามันไม่จำเป็นหรือว่าเราเองอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของมีค่าของล้ำค่าเราไปลืมเอาไว้ที่ไหนหรือเปล่าฉะนั้นเลยบอกว่าต้องเตือนความจำตัวเองว่าอย่าลืมของมีค่าอย่างเช่นมือถือไปวางไว้ที่สาธารณะบางคนไปลืมในห้องน้ำอันตรายนะคะคนสมัยนี้ไม่รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะไว้ใจกันไม่ได้ฉะนั้นเลยบอกว่าอย่าไว้ใจคนจนมากจนเกินเหตุจนเกินไปนะคะถ้าเราระมัดระวังตัวเองไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนฉะนั้นดูดวงอะไรไม่ใช่เอาไปกลัวดูเพื่ออยู่เหนือดวงแล้วก็ระมัดระวังตัวเองเป็นกำลังใจให้กับตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเรื่องการงานเจาะลึกนะคะเรามาดูกันดีกว่าThree of Cups ขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลย The Strength ขึ้นมานะคะ Ace of Pentacles นะ Ace of Wands Six of Swords โอ้ดีมากดีมากเรื่องการงานของคุณขึ้นมากนะคะคุณมีโอกาสได้รับการชื่นชมการชมเชยประสบความสำเร็จสำเร็จโปรเจกต์นะคะหรือว่าโปรเจกต์เสร็จสิ้นไปในทางที่ดีหรือบางคนอาจจะมีการ present งานและ present งานผ่านบางคนอาจจะแปลว่ามีคนแบบว่าเลยเห็นศักยภาพของเราหรือว่าดึงตัวเราไปทำงานบางคนอาจจะได้งานใหม่งานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าได้ up เงินเดือนได้โอกาสใหม่ๆในเรื่องการทำงานบางคนบอกว่าข่าวดีของฉันอาจจะแปลว่าที่ผ่านมาฉันทำไม่ค่อยได้ดีเลยแต่ฉันก็ยังได้รับโอกาสฉะนั้นอย่าลืมว่าโอกาสมันไม่ได้มีมาบ่อยๆจงคว้าโอกาสตรงนั้นเอาไว้แล้วทำให้ดีที่สุดนะคะเป็นกำลังใจให้คุณมากแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีมันกำลังจะผ่านพ้นไปสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาบางท่านถ้าจะคิดเปลี่ยนแปลงย้ายที่ทำงานย้ายได้แต่ต้องที่ใหม่รองรับเราก่อนที่ใหม่อาจจะดีมากกว่าที่เดิมด้วยอาจจะเนื้องานหรือว่าท้าทายมากขึ้นกว่าเดิมได้ challenge ตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมไม่ต้องทำอะไรรูทีนเดิมๆแล้วหรือบางคนอาจจะเจอเพื่อนใหม่มิตรภาพใหม่ๆหรือว่าได้เงินเพิ่มขึ้นก็เป็นได้ถ้าที่นั่นดีจริงๆย้ายได้เลยนะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจหรือบางคนบอกว่าย้ายไปไหนไม่ได้ก็คือ พลังงานมันขึ้นว่ามั่นคงอยู่แล้วอะคุณไม่ต้องกลัว จริงๆจะโยกจะย้ายหรือจะไม่ย้ายอะไรเงี้ยคือจริงๆเดือนนี้ในเรื่องการทำงานของคุณมันค่อนข้างจะดีผ่านฉลุย ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะมันดีโอเคไหมรู้เรื่องดีมากๆคือจะติดต่อสื่อสารอะไรอะมันเหมือนกับว่าราบรื่นราบเรียบหรือไม่เช่นนั้น มีคนช่วยเหลือคุณ อาจจะมีนารีอุปถัมภ์หรือมีคนขี่ม้าขาวมาช่วยเหลือคุณ ในเวลาที่เรารู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือ เพราะกิ่งฟ้าบอกแต่ต้นอยู่แล้วว่า เป็นเดือนที่คุณเองจะได้รับแบบการอุปถัมภ์ค้ำชู หรือการช่วยเหลือการเมตตาต่างๆ ถ้าเราเมตตาผู้อื่นเราดีกับผู้อื่นเราตั้งใจเพียรพยายาม สิ่งสิ่งนั้นจะตอบแทนเรากลับมา แต่ถ้าเราทำไม่ดีก็เข้าตัวคุณเองนะ แค่นั้นเลยนะคะสำหรับในเรื่องการเรียนค่ะเป็นยังไงบ้าง Six of Cups อู้ The Magician อู้ลดเนาะ Seven of Swords คือพลังงานแบบนี้ต้องขึ้นว่าต้องเรียนเพิ่มเรียนเสริมเรียนพิเศษเพื่อรู้แนวข้อสอบ พลังงานขึ้นการโกง แต่ไม่ได้หมายถึงคุณโกงนะคะ ไม่ได้มีการโกงข้อสอบนะคะ แต่หมายถึงว่าเราต้องรู้แนวทางรู้แนวข้อสอบหรือบางคนอาจจะบอกว่าไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มเอาข้อสอบเก่าของรุ่นพี่ หรือไปการแบบพวกเรียนออกแนวแบบทั่วๆไปกวดวิชาหรือเรียนออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้แนวข้อสอบเดิมๆเก่าๆเอามาฝึกหัด practice ได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้คะแนนที่ดีขึ้นสอบผ่านสอบได้ หรือว่าอาจจะแปลว่าคุณเองมีแนวทางว่าฉันต้องอ่านในทิศทางไหนต้องทำแนวทางไหน หรือว่าอ้อมเตรียมตัวในแนวทางไหน ฉะนั้นโดยภาพรวมการเรียนของคุณค่อนข้างดีเนี่ยได้รับการช่วยเหลืออีกแล้วพลังงานขึ้นแต่อะไรเกี่ยวกับเรื่องช่วยเหลือหมดเลยนะคะ ฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่าดวงชะตาของคุณเดือนนี้ไม่น่าเป็นห่วงอะไรจ้ะบอกไว้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นต่อเรื่องการเงินอ่ะเป็นไงบ้าง The Death The Hermit Nine of Swords Ten of Pentacles อ่ะ Six of Wands Eight of Cups กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นนะคะ มันยังขึ้นพลังงานคล้ายกันอยู่ เรื่องเงินเรื่องทอง อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์พูดคำเดิมย้อนวนกลับไปคำเดิมเลยนะคะ แล้วก็อย่าไปไว้ใจใครมาก เงินของคุณไม่ได้แย่อะไร ดีมากด้วยซ้ำไป บางคนอาจจะได้แรง support มาจากครอบครัว ได้ของล้ำค่าของมีค่าของขวัญ หรือบางคนอาจจะแปลว่าได้มรดกตกทอด หรือว่ามีคนเอาบางสิ่งบางอย่างที่มันสมควรที่จะเป็นของคุณ หรือว่าคุณอาจจะได้แบบอะไรที่เป็นการ sharing การแบ่ง เหมือนประกันหรือแบ่งปันหรืออะไรสักอย่างอะได้เงินมานะคะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเงินของคุณมันอาจจะเอาไปใช้กับการเดินทาง หรือบอกว่าเอาไปใช้กับการเรียนการศึกษา หรือใช้ไปกับสิ่งที่จำเป็นใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่าเอาไปเครียดนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งผ่านงานสีดำหรือว่ามันอาจจะแปลว่ามันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเราหรือคนในครอบครัวหรือเปล่า หรือว่าสรรพสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่ต้องเอาไปเครียดไม่ต้องเอาไปคิดว่าต้องนี่เป็นดวงของฉันไม่ต้องคิดแบบนั้น แต่อันนี้คือเป็นคำว่ามันอาจจะเป็นแบบแนวนั้นก็ได้เพราะพลังงานมันขึ้นอะไรที่เกี่ยวโคกับเรื่องความเป็นความตายอยู่บ้างนะคะ ฉะนั้นเราบอกว่าถ้าเงินจะเสียไปบางสิ่งบางอย่างอาจจะเสียไปกับสิ่งที่มันจำเป็นต้องเสียนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเสียไปกับอะไรที่มันแบบไร้สาระค่ะ พลังงานไม่ได้ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องไร้สาระเลย ถ้าจะเอาออกไปเงินออกไปเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มัน a must ค่ะคือจำเป็นต้องเสียออกไปเท่านั้นเองนะคะแต่เงินของคุณไม่ได้ลำบากอะไรคือมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะเงินของคุณมันจะไม่ขัดสนใดๆทั้งสิ้นและไพ่ขึ้นธาตุไฟสมบูรณ์คือคุณจะมีแรงฮึดสู้ในการทำมาหากินการหาเงินหรือว่าคุณจะมีความมั่นคงในการหาเงินมากยิ่งขึ้นหรือว่าช่วงนี้เงินของคุณนะคะมันจะเข้ามาเหมือนแบบในเชิงคำว่าถ้าเราตั้งใจมาโดยตลอดเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำบางคนอาจจะได้เงินมากกว่า1ช่องทางแล้วไม่พูดไม่ทันขาดคำไพ่ขึ้นเลยค่ะเศรษฐีใครจะเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิ <laughs> ประมาณนั้นใครคะเศรษฐีตัวคุณปะตัวกิ่งฟ้าปะเราจะเป็นเศรษฐีด้วยกันโอเคไหมคนทำนายไงกิ่งฟ้าไงแล้วก็ทำนายให้คุณไงเป็นเศรษฐีไงดีแต่บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ไม่ต้องถึงขั้นเศรษฐีก็ได้แปลว่าลืมตาอ้าปากได้บางคนแบบว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมามันไม่ค่อยโอเคเลยอันนี้แปลว่าเดือนนี้มันจะเป็นดวงของการฟื้นตัวเหมือนดวงมันพลิกฟื้นสำหรับตัวคุณในเรื่องการเงินดีมากๆนะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าย้อนไปกับคำพูดคำเดิมอย่าให้ใครหลอกลวงเราได้นะอย่าไปไว้ใจใครให้มันมากจะลงทุนอะไรอ่ะคิดหน้าคิดหลังดีๆเงินไม่ได้หามาง่ายๆนะคะกิ่งฟ้าเหมือนแบบทำนายเหมือนมาบ่นให้คุณฟังนะคะไม่ใช่หรอกค่ะคือมันเป็นพลังงานมันขึ้นมาจำเป็นต้องพูดนะคะเพื่อให้คุณแบบบางคนอาจจะแปลว่าลืมตรงนี้บางคนรู้แหละแต่ลืมไปเหมือนต้องมีคนมาเตือนสติเท่านั้นเองนะคะโอเคนะสำหรับเรื่องความรักดีกว่านะคะคนโสดสนิทเป็นไงไพ่ขึ้นว่ามันจะมีคนเข้ามาแต่มันเข้ามาแล้วผ่านไปมันเข้ามาอย่างรวดเร็วออกไปอีกแล้วนะคะมันจะเป็นรักที่เหมือนคุยขำๆคุยเล่นๆคุยแบบยังไม่จริงจังมันจะมีเข้ามาแต่อาจจะเป็นตัวเราเองที่อาจจะยังไม่อยากยึดติดกับใครแต่คุยเล่นๆคุยขำๆได้นะแต่ตัวบางคนนะอาจจะแปลว่ายังไม่ได้พร้อมมีใครหรือไม่มีเวลาที่จะมีใครมันเลยทำให้รู้สึกว่าขี้เกียจคุยฉันแบบอยากจะมีใครนะแต่ขี้เกียจคุยช่างมันเถอะขอโทษนะคะช่างแม่งเถอะฉันยังไม่อยากมีความรักฉันไปหาเงินดีกว่าพลังงานเลยขึ้นมันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองบางคนโสดแล้วรวยนะเพราะว่าอะไรตั้งใจในการทำเงินมากๆจนกระทั่งเดี๋ยวพอเงินมาทุกอย่างดีสถานะทางสังคมดีเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามามองเริ่มต้นมามองเราเองนะคะฉะนั้นทำตัวเองให้แบบมีคุณค่าก่อนนะคะอันดับแรกนะคะแต่กิ่งฟ้าอยากจะบอกเลยว่าช่วงนี้แบบอย่าเพิ่งไปยึดติดกับใครมากหรือว่าอย่าไปเพิ่งจริงจังกับใครมากเพราะว่าช่วงนี้คนที่จะเข้ามามันจะเป็นคนที่อาจจะมาขำๆมาเล่นๆมาผ่านแล้วผ่านเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าตัวคุณเองมีรสนิยมที่ว่าไม่อยากยึดติดกับใครเป็นแบบ อันนี้ก็พูดกันตรงๆเนาะ เราโตๆกันแล้ว friend with benefit มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณถ้าคุณตกลงกันอยู่แล้วเป็นสิทธิ์ของคุณเลย ชีวิตของคุณใช้มันซะเป็นสิทธิ์ของคุณแต่แค่ว่าต้องคนโสดเท่านั้นโสดกับโสดเจอกันไม่เป็นไร แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะคือถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้ก็เป็นสิทธิ์ของคนบางคนรู้สึกเอาใจไปเล่นก็อย่านะคะฉะนั้นอยู่โสดสนิทไปก่อนนะคะถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเรากลัวไปจริงจังกับเขาจริงๆจริงจังกับใครจริงๆช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการจริงจังกับใครนะคะแต่อย่างที่บอกเดือนแห่งความรักคุยขำๆคุยเล่นมีคนมาให้ขนมจีบเรานะเราได้แบบเขาเรียกบริหารเสน่ห์ <laughs> ประมาณนั้นนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหมไพ่ขึ้น The Wheel of Fortune นะมีโอกาสชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วมันมีการเลือกด้วย จะบอกว่ารักเผื่อเลือกแต่มันเป็นคำว่าเลือกได้นะคะ เลือกได้ว่าเอ๊ะจะไปต่อคนนี้หรือพอแค่นี้ดีอะไรเงี้ยมันจะแต่มันเลือกได้ไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสเปลี่ยนสถานะจากคนที่คุยกันกลายเป็นคนที่ชอบกันมากขึ้นรู้สึกดีมากขึ้นแต่บางคนอาจจะแปลว่าถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายเลยนะคะบางคนแบบกระโดดข้ามไปเลยก็มีข้ามขั้นแบบคุยกันแป๊บเดียวเป็นแฟนเลยแต่งเลยก็มีแต่บางคนอาจจะแปลว่าเป็นแฟนกันคือเปลี่ยนสถานะจากคนที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือคุยกันแบบคุยกันอยู่เนี่ยศึกษากันอยู่ตอนนี้อาจจะแปลว่าได้พัฒนาขึ้นเอาไว้ว่ารู้สึกดีต่อกันมากยิ่งขึ้นแต่ถ้ามันไม่ใช่มันก็จะแปลว่าเหมือนพังออกไปจบกันไปแต่กิ่งฟ้ามองว่ามันมีการพัฒนามากกว่าแต่อีกหนึ่งอย่างกิ่งฟ้าก็จะมีคำเตือนอยู่ดีนะคะยังมีคำเตือนอยู่เพราะพลังงานขึ้นเตือนขึ้นมาอยู่ว่า เราอะโสดอะเพราะนี่กิ่งฟ้าทำนายคนโสดที่มีสถานะคลุมเครืออยู่ใช่ไหมต้องดูดีๆว่าคนที่เราคุยด้วยโสดจริงใช่ไหม โสดจริงใช่ไหมเธออ่ะเราต้องดูกันดีๆอีกนิดหนึ่งดูกันนานๆนิดหนึ่งอย่าไว้ใจ 100% กิ่งฟ้ายังวกกลับมาคำเดิมว่าเรามาระวังการหลอกลวงบางทีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการหลอกลวงในเรื่องเงินมันเป็นเรื่องความรักได้เหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกแหละเหมือนการที่เราจะมีใครสักคนหนึ่งเหมือนแบบถูกแจ็คพอตอะเหมือนถูกลอตเตอรี่อะ ถ้าเจอคนดีก็คือดีไปเลยนะคะฉะนั้นแปลว่าอะไรเราช้าลงนิดนึงในการดูคนนิดนึงหน่อยละกันนะคะเพื่อความสบายใจของเราและเพื่อความชัดเจนของทั้งสองฝ่ายด้วยว่าจะยังไงกันต่อนะคะสำหรับคนที่มีแฟนค่ะเป็นไงบ้าง คนที่มีแฟนเนี่ย ความรักของคุณค่อนข้างมั่นคงมากนะแต่ถ้าใครจะมาสั่นสะเทือนความสัมพันธ์ของคุณได้คือคนภายนอกที่มันจะทำให้มันมีปัญหากันเกิดขึ้นได้แต่ถามว่าจะต่อสู้ต่อกันไปได้ไหมไพ่ขึ้นว่าต่อไปได้แต่แค่ว่าต้องคุยกันให้รู้เรื่อง นะคะถ้าคุณทั้งสองคนมีปัญหาไม่เข้าใจแล้วเกิดจากบุคคลอื่นทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นไม่ว่าเป็นใครก็ตามแต่เป็นปัจจัยภายนอกทำให้เกิดขึ้นให้หันหน้าคุยกันแล้วก็ถามซิว่าจริงๆแล้วอ่ะเรายังรักกันอยู่ไหมหรือว่าที่มันเกิดขึ้นการทะเลาะกันเพราะอะไรคุยด้วยเหตุผลคุยได้แบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่คุยกันนะอย่าใช้แบบอารมณ์ความเป็นเด็กงองแงงคุยกันไม่เอานะคะมันจะมีปัญหาลามทุ่งนะถ้าคุยกันแบบงองแงงงองแงงใส่อารมณ์ใส่กันสาดเสียใส่กันนะคะ คือกิ่งฟ้าเลยบอกว่าถ้าคุณรักกันจริงๆอะค่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันคุยกันได้นะคะเพราะว่าพลังงานยังขึ้นคุยกันได้แต่มันจะมีบททดสอบกันเกิดขึ้นมันเกิดจากปัจจัยภายนอกหรืออาจจะแปลว่าระยะทางก็ได้เกิดจากบางคนอาจจะแปลว่าต้องพิสูจน์ตัวกับครอบครัวเยอะนะคะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงบางคนอาจจะแปลว่ามันเป็นบทพิสูจน์เลยบางคนกำลังจะแต่งงานกันต้องทำนู่นทำนี่ต้องมีการแต่งงานมีการดำเนินการเรื่องแต่งงานบางทีมันอาจจะมีบทพิสูจน์เกิดขึ้นจากตรงจุดนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงคนที่แต่งงานไพ่ขึ้นอุดมสมบูรณ์ปกติดีนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพ เรามาระวังเรื่องปวดหัวปวดศีรษะคอบ่าไหล่เรามาระวังโรคเก่ากลับคืนมาโรคเก่าคือโรคพฤติกรรมที่เราเคยแบบเคยหายไปแล้วอ่ะกลับมาอีกรอบบางคนอาจจะแปลว่าบางทีช่วงนี้ไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้ออกกำลังกายอาจจะน้ำหนักขึ้นคอเลสเตอรอลเบาหวานหรืออะไรเงี้ยพฤติกรรมของเราบางคนเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะคะ หรือว่าเป็นอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการที่เราบางคนเครียดทำงานหรือว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงความดันปวดหัวปวดศีรษะขมับเบ้าตาอะไรเงี้ยมันจะปวดไปหมดอะค่ะต้องระมัดระวังอาการปวดต่างๆนะคะในช่วงระยะเวลาเดือนนี้แล้วก็ระมัดระวังเรื่องระบบเลือดหรือน้ำในร่างกายของตัวเราเองนะคะหรืออาหารการกินนั่นเองนะคะสำคัญที่สุดเลยสำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีมากๆกับเราอย่าลืมว่าเขาคือพระในบ้านพระอันดับหนึ่งนะคะปฏิบัติดีกับพวกเขานะคะแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าเข้าใจโลกเรามี2มุมค่ะมีมุม dark มีมุมสว่างนะคะกิ่งฟ้าก็เลยจะบอกเสมอว่าทำเท่าที่เราไหวกตัญญูเท่าที่เรารู้สึกโอเคเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย แต่ละคนเจอไม่เหมือนกันแล้วกิ่งฟ้าก็เชื่อว่าจงทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเราเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนแค่นั้นพอกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณรู้แหละคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะขอแค่ตัวคุณเองอะค่ะสบายใจทำสิ่งนั้นแต่ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันอย่างมีสตินะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำกัดต้องทำตามที่กิ่งฟ้าบอกนะแต่กิ่งฟ้าแค่อยากจะบอกแค่ส่งเสริมเดือนนี้ดีที่สุดควรทำอะไรไพ่ขึ้นสิริมงคลเนี่ยคือถ้าสมมติเข้าวัดเลยอะค่ะคือบางคนอาจจะบอกว่าฉันมันมีนะคะอันนี้คือกิ่งฟ้าพูดแบบ เป็นในมุมคนกลางนะบางคนอาจจะบอกว่าไม่ค่อยนับถือพระมีเยอะนะคะกิ่งฟ้าเข้าใจเพราะว่าคนรอบข้างกิ่งฟ้าบางคนเขาก็ไม่ได้นับถือกิ่งฟ้าก็เลยบอกว่าอะไรที่เราสบายใจก็ตามสิ่งนั้นแต่ไพ่ขึ้นพระและไพ่ขึ้นการสวดมนต์มันแปลว่าอะไรถวายเพลตักบาตรตอนเช้าก็ได้หรือว่าทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารหรือถ้าบางคนบอกว่าไม่อยากทำตรงจุดนี้เนี่ยถามว่าทำอย่างอื่นได้ไหมก็ได้นะคะคือพลังงานก็เลยขึ้นทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกอาหารของกินของบริโภคให้กับเพื่อนมนุษย์ของเราหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยทำทั้งคนแล้วก็ทำทั้งสรรพสัตว์บางคนอาจจะเป็นหมาแมวสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือมูลนิธิช้างทำไปเลยนะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกอะถ้าการทำบุญที่แท้จริงอะอะไรที่รู้สึกว่ามันช่วยเหลือคนอื่นได้ก็จงทำแต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อน5 บาท 10 บาทก็ได้ทำกับพระทำกับคนมนุษย์กับสรรพสัตว์ทั้งหมดจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลรอบด้านรอบทิศสำหรับตัวคุณนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าอันนี้คือพูดในมุมหลายๆมุมก็คือไพ่ก็ขึ้นว่าถ้าในกรณีบางคนมีงานบุญอยู่แล้วอาจจะเป็นเจ้าภาพเองหรือว่าตัวเราไปร่วมอยู่แล้วยิ่งดีในเดือนนี้นะคะไปเลยไปเลยทำเลยนะคะเพราะไพ่ขึ้นว่าจะเป็นสิริมงคลต่อตัวเรานะคะหรือว่าทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลสงฆ์และอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องพระในเดือนนี้หรือบวชพระใหม่หรือเณรใหม่ก็ได้นะคะมันจะยิ่งดีก็เรียกว่าเป็นเจ้าภาพของแต่ละรูปแต่ละ พระแต่ละรูปหรือเณรแต่ละรูปก็ได้จะยิ่งดีนะคะแต่ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะคะกิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกจะทำให้ทำมันเป็นสิ่งของคุณใครทำใครได้แค่นั้นเองนะคะการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมแต่พระคาถาเงินล้านได้นั่งสมาธินะคะสักวันละ10นาทีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนแล้วจะดีในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะก็ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสติและปัญญาของคุณให้ได้นะคะบางคนอาจจะเป็นการวาดรูปวาดเขียนทำงานฝีมือถัก knitting บางคนอาจจะเป็นการที่ เรา social detox คือละจากสื่อออนไลน์เราเบื่อไงบางคนแบบดูสื่อออนไลน์มากจนเกินไปบางคนจ้องหน้าคอมแท็บเล็ตมือถือมากเกินไปไปทำสวนทำแบบปลูกผักปลูกต้นไม้อยู่กับธรรมชาติอะไรที่เป็นเขียวๆสบายตาก็ย่อมดีเพราะเนี่ยเห็นไหมทุกคุณเห็นอะไรความเขียวไหมนกยูงเห็นไหมพระพิฆเนศนั่งบนนกยูงนะคะเป็นยานพาหนะของพระขันธกุมารนะคะเป็นพี่เป็นน้องของพระพิฆเนศเนี่ย บอกอยู่กับธรรมชาติบ้างมันจะดีสำหรับตัวเธอนะอะไรประมาณนี้นะคะนอกนั้นกิ่งฟ้าไม่มีอะไรจะบอกแล้วคือดวงดีอะไม่มีอะไรจะพูดเยอะโอเคไหมเจ็บคอพูดเยอะแล้ว <laughs> แต่อย่างที่กิ่งฟ้าพูดย้อนไปกับคำพูดเดิมยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะคะเป็นกำลังใจให้คุณทุกๆท่านมากๆในชาวราศีมิถุนนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ตัวของตัวเองเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากเป็นดวงดูรายดวงรายปีค่ะแบบโดยภาพรวมมี12ราศี12นักษัตริย์กิ่งฟ้าแปะลิงก์เอาไว้ใต้ description แล้วไปดูกันได้นะจ๊ะ ก็แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ